มีเรื่องให้มาติดตามกันอีกแล้วนะครับ เมื่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผบตร ได้รับแจ้งข้อมูลว่า มีเรือประมงสัญชาติเกาหลีใต้ เข้าเทียบท่าเรือกรุงเทพ เพื่อนำเข้าปลาทูน่าหนักกว่า สี่พัน ตัน สู่อุตสาหกรรมแปรรูปปลากระป๋อง จึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่นะครับดำเนินการตรวจสอบกลับไปยังต้นทาง ที่เรือประมงได้ทำการประมงมา พบว่าเรือประมงได้เข้าไปยังพื้นที่น่านน้ำของคณะกรรมการการประมงแปซิฟิกตะวันตก และเส้นทางเดินเรือในเขตน่านน้ำของสาธารณรัฐคิริบาสโดยไม่ได้รับอนุญาต มีพฤติการต้องสงสัยในการทำการประมงผิดกฎหมาย ด้วยวิธีการเก็บทุ่นลอยน้ำที่ใช้สำหรับแพล่อสัตว์น้ำ จึงได้ประสานให้กรมการประมงออกหนังสือแจ้งให้เดินทางออกจากราชอาณาจักรทันที โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ฝากเตือนไปยังภาคอุตสาหกรรมแปรรูปสัตว์น้ำต่างๆ ขอให้ตรวจสอบที่มาของสัตว์น้ำที่จะนำมาผลิตให้มั่นใจว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับการทำประมงผิดกฎหมาย เพื่อเป็นการแสดงเจตนาโดยชัดเจนว่าประเทศไทยไม่สนับสนุนให้ทำการประมงผิดกฎหมายอย่างสิ้นเชิง